สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยอดวันเก่าเก่าไก่พ่าย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านมาที่บ้านพ่อดาวนะครับพ่อดาวเป็นคนฝันแม่นงวดนี้ก็ฝันอีกแล้วฝันต่องวดนะครับเพื่อที่ฝันเองก็ตามไปฟังกันนะครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเพื่อนที่ฝันเองก็ตามไปฟังกันนะครับเพื่อนพาไปตามตามผมมานะครับเอาต่อใหญ่ไปได้สิมากกว่านี้
วันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
โอ้มือนี่สิบสองมันยังหลายมือตัวนี้ไหม
เออ
เอาเด็กน้อยไปโรงเรียนที
อืมเขาว่าเปิดวันที่สิบหกกันน่ะที่สิบหกมันก็วันที่สิบหกวันวันนี้วันศุกร์สิ
โอ้ จากว่าบ่ได้เบิ่งว่ะ
วันพฤหัส
มันเรียกว่าวันพฤหัสติมื้อนี้
เรียกว่าวันพฤหัส
โอ้ยังหลายมืออยู่กันว่าซั่น
เขาบอก เขาบอกเปิดวันที่สิบหกนะครับ
โทรมาเที่ยบ่นี่
เพราะว่าคู่มือกันนะ
ที่ <laughs> เดี๋ยวว่าเฒ่าใหญ่เฒ่าใหญ่ไปกรุงเทพฯลืมบ้านแล้วบ่ตัวนี้อย่าว่ามาบ้านก็มาทั้งบ่เห็นคนอยู่เฮียนจังว่าเรื่องมันจังไดตัวนี้เดี๋ยวนี้สำบายบ่หลานบ่อยู่นำ
สบายอยู่นะมันแหง
<laughs> บ่
บ่มีหมู่
บ่ได้ยากบ่ได้เว้ายากกันวะ
มันแหงบ่มีหมู่นี่แหละ
มันบ่มีหมู่
อืม
เหงาติบัดนี้
ก็บ่ได้เหงาก็อยู่
<laughs>
ตรงนี้แหละอยู่ผู้เดียวนี่แหละ
คน คนอยู่ผู้เดียวมีผู้เว้านำนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งอีกดิอยู่งานใกล้แน่มีอันเอเมียวอยู่นำพอได้เว้าเป็นได้นอนผู้เดียวฝันบ่อยู่ว่าฝันคิวอยู่บ่
ฝันแต่มื้อเลขออกที่แรกฝัน
ที่
มื้อเลขออกที่แรกฝันพอแต่เลขออกแล้วพอแต่เลขออกแล้วยามมื้อแลงมามาฝัน
ฝันจังได อืม
ตกกลางคืนมามาฝัน
อืม
ฝันว่าแม่ยิงแม่ยิงรู้ลูก
มันยิ่งรู้ลูก
เออแม่ยิงออกลูก
เอา
รู้ลูกเลือดเต็มถนนอยู่
อันออกออกอยู่รถติ
ออกบ่ออกอยู่หนทาง
ออกทางบ่มีรถแม่นบ่
บ่บ่มีรถ
ที่แต่ก็เก่ามันแก่คนไปออกลูกมันออกลูกใส่รถนั่นนะ
ก็เลยตีเลขตีใส่เลขมันคนเลขเนาะฝันไปใส่ก็ตีใส่แต่เลข
เออ <laughs>
ก็เลยตีใส่เลขสิบสี่
เออ
นี่ละคือว่า
มันก็ตีได้ส่ำนั้นแม่นบ่ล่ะ
เออ
เพราะว่าผู้หญิงออกลูกนี่มันก็ตีได้ส่ำนั้นออกยกหนทาง
เออออกอยู่หนทาง
เอ้าเขาบ่มีเมียนมีซ่านติคือเขาไปจังได
บ่ปรากฏว่าอยู่ถนนเลยอยู่ถนนเลย
โอ้
เดี๋ยวเบิ่งเลยเรียบเต็มถนนอยู่
อืม
ก็บ่เคยฝันแนวนี้จักเที่ยเด้
แต่ว่าเห็นลูกเขาโยนบ่
เห็นอยู่แต่มันสิเป็นมันตายเฮ็ดจั่งใดนี่แหละ
อย่างน้อยเนี่ย
เออเพราะว่าเรียบเต็มถนนเลย
มีคนเบิ่งบ่นี่
บ่มีคนเด้
โอ้
จั่งใดยังฝันไปจั่งซั้นบ่มีคน
มีคนออกลูกอยู่ผู้เดียวบ่มีคนเบิ่ง
เอออยู่หนทาง
แต่ว่าลูกน้อยบ่เห็นแม่นบ่
เห็นอยู่แฮ่งสิมันตายเฮ็ดจั่งใดนี่
เออหลังจากว่ายังมื้อเถอะบ่ยังมื้อเถอะ
โอ้ย
อืม มันก็ตีได้ สิบสี่ สี่สิบเอ็ดเนาะ
ก็อีก ต่อมา หลายคืนมาอีกเลยมาฝัน
อืม
ฝันว่า คือเป็นงาน คือเฮียนเป็นงาน
อืม
คนก็มาหลายหลายขางัวเป็นตัวพุ่นเด้
โอ้อืม
เป็นงานจักเป็นงานนี่หยังก็บ่ฮู้คือกัน
เออ
เป็นงานบัดนี้ ซุมลูกซุมลูกซุมหมู่ยายนี่ก็มา บ้านเฮาก็มา
เออ
เฮ้ยอือเขามื้อนี้ก็มาเต็มเฮียนอยู่
เต็มเฮียนอยู่นี่ติ
เออหาแต่ว่าเฮียนมันบ่แม่นเฮียน มันบ่แม่นเฮียนช่วงนี้ในความฝันมันเป็นเฮียนเฒ่าเก่า
โอ้บ่มีเฮียนหลังนี้มันเถอะ
บ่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 แม่นเฮียนหลังเดิมนี้แต่เป็นเฮียนเฒ่าเก่า
เออ
ก็เลยเล็งใส่เลขตัวเก่า
เออ
เลขตัวเก่าที่ซื้อว่าหั่น
ตัวใด
มีเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดกับเจ็ดเก้า
เออ
อ๋อมันก็เรียกเฮียนตัวนั่นแหม
กับบ้านเลขที่ก็เจ็ดเจ็ดน่ะ
เออ
เลขเจ็ดเจ็ดก็งวดซื้อว่าหั่น
เออ โอ้ซื้อเลยเจ็ดเจ็ดบางหันมันเถอะ
เออกับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าซื้อว่าหั่น
เออ
เพราะว่ามันเป็นเฮียนหลังเก่าเป็นเฮียนหลังเก่าเก่า
อืม อืม
แล้วก็เป็นเฮียนหลังเก่าเก่าเฮียนเฮียนเฒ่าเก่า
มันก็ ก็เลยเจ็ดเจ็ดคือเก่ากันมาซั่นเนาะ
เออ
เอาเขียนเขียนใส่กันมันสิลืม
<coughs>
มันเป็นความฝันสองเปาะตัวเนาะ
เออ
ความฝันสองเปาะเปาะแรกนี่ฝันว่าเห็นคนออกลูกถนนเนาะ
เออ
มันก็ตีได้ซ้ำนั้นนึงเดียวล่ะ ออกลูกอยู่ถนนนี่ แต่ว่าตีได้สองอย่างเพราะว่า ลูกนี่ สงสัยสิตายเนาะ
น่ามันตายวะ บ่เคยแต่ว่า มือเลขออกที่แรกจังซี่ก็เคยฝันพ้ออยู่
อืม
ว่ามันออกเจ็ดเก้าก็ฝัน ฝันมือแรกจังซี่ล่ะพอแต่เลขออกปุ๊บฝันเลย ฝันว่าเด็กน้อย
อืม
เขาบอกคิดว่าซอก กะกล้าเสียผ้าเก่า
อืม
ซอกกะป้าเสียผ้าเก่าจังว่าเสียผ้าเก่าเสียผ้าใหม่ปนกันผสมกันห้วย ก็เลยว่าเขา บัดนี้ก็เลยเล็งใส่เลขตัวเก่า
เออ
เลขตัวเก่านั่น เอ่อ ซื้อไว้หก เก้ากับเจ็ดเก้า
อืม
ก็เลยซื้อลองเบิ่งมันก็เลยมาออกเจ็ดเก้านั่นล่ะ ก็เลยมาถือเจ็ดเก้างวดมันออก
โอ้อันงวดก้อนนี่ตัวนี่
เอองวดมันออกเจ็ดเก้า
โอ้มัน ฝันมันฝันของเก่าวันเถอะ
เออ
เอาปะที่แรกนี่พวกยิ่งออกลูกอยู่กลางถนนนี่ตีได้สิบสี่
สิบสี่สั่นสิบสี่สั่นสิบสี่ที่สิบเอ็ดสั่นน่ะ
นั่น ตีสิบเอ็ดเนาะ
เออ
มันก็มีเลขสองตัวเอ้าตัวนี้บ่สิว่าแม่นตีอันเด็กน้อยนี่คันเด็กน้อยตายไหมมันสิบ่เป็นสี่ศูนย์ตี
คันตีไปหลายมันก็สิหลายเนี่ย
โอ้เอาตามนี้เนาะ
อืม
อันนี้เป็นปอแรกแล้วปอที่สองนี่ฝันเห็นเลขตัวเก่าเป็นบ้านหลังเก่า
ฝัน ฝันเห็นเฮียนเก่า
เออ
เฮียนหลังเก่าเก่า
เออ
เฮียนเฒ่าเก่า
เออ
แต่ว่าเป็นงาน
อืม
เป็นงานบัดนี้
บ้านเป็นงาน
เออฝันว่าเป็นงานคนหลายขางัวเป็นตัวพุ่นล่ะเป็นงาน
อืมเลยเลยคิดว่าเลขตัวเก่าติบัดซุ่มซื้อว่างั้นน่ะ
เออ
มีมีเท่าใดนะก็
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอ่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เออ
เจ็ดเก้า
เออ
สามตัวอย่างที่
อืม
คิดว่าคันฝันอย่างที่มันเคยออกตัวเก่าได้แถมเลขตัวเก่าเนาะ
ก็มีส่วน
อืมบาดนี้เลขเลขสามตัวนี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่มักตัวใดบัดมักตัวใดละกูหมู่
ว่าเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้าอ่ะ
อ๋อเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้าเนาะ
อืม
ลงไว้ก่อน
แต่ว่าอีน้องอีน้องก็ฝันเลย
ที่
อีน้องอีน้องก็ฝันฝันฝันอยู่กรุงเทพฯแล้วมันฝันมันโทรมาหาพ่อว่าพ่อเออเนาะฝันว่าคนมาทำความสะอาดเฮียนเฮา
โอ้เกี่ยวเลขบ้านอีกแล้วบัดนี้
คนทำมามาทำฝ้อยความสะอาดเฮียนเฮาถือฝ้อยถือหยังมาว่าซั่นหมู่ผู้ใหญ่บ้านหมู่นี่ล่ะถือฝ้อยมาว่าซั่นคนส่วนมากคันฝันจังซี่สิว่าถ้าเฮียนตายแม่นว่า
เออ
ว่าทำความสะอาดเฮียนแม่นบ่แต่แล้วมันมันบ่มันลัทธิของมันลัทธิมันมันสิบ่ไปจังซั่นเออ
คนมันคือกันเนาะแล้วที่มันคือกันเนาะ
บัดนี้เฮียนเฮานี่คันฝันว่าจังซั่นมันเลยบอกมันว่าคันฝันว่าจังซั่นเฮียนเฮาน่ะมันมีศักดิ์ศรี
เออ
มีศักดิ์ศรีมีราศีซั่นดอกบอกมัน
เออ มีคนมาโฮมที่
เออมีคนมาโฮมมาทำความสะอาดเฮียน
เออ
มันบ่แม่นว่ามาปัดเฮียนปัดซ่านแต่งเฮียนแต่งซ่านบ่แม่นว่าคนสิตายเด้ซั่นดอก
เออ
คนเข้าใจไปแต่จังซั่นส่วนมากอะนะ
อืมเอาอันสรุปให้ เอฟ ซี เบิ่งเลขก่อนอันพ่อดาวฝันอีกแล้วงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับเพราะแรกนี่ฝันว่าไปยิงออกลูกกลางถนนเนาะก็เลยตีสิบครับในท้ายคลิปนี้ผมอีกสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อดาวฝันอีกแล้วงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับเพิ่นกับฝันว่าผู้หญิงไปออกลูกอยู่ถนนเพิ่นก็ตีหนึ่งสี่กับสี่หนึ่งนะครับนี่พอที่ที่หนึ่งพอที่สองนี่ก็ขึ้นต่อมากับฝันว่า ไปเห็นเฮียนหลังเก่านะครับ มีคนมาทำความสะอาดหรือเป็นงานเฮียนหลังเก่านะครับ เพิ่นก็เลยว่าซื้อเลขฝันแบบนี้มันมันออกเลขตัวเก่าที่ตัวที่เคยซื้อไว้นะครับ เลขที่ตัวที่ตามเลขเก่านี่ก็เคยซื้อไว้ก็มีเลขเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ เพิ่นก็มั่นใจเลขเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเก้านะครับ ในงวดนี้เลขตามนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไปครับเบอร์ล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ